We are the farmers.
ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เออคลิปนี้เป็นคลิปสอนโหลด My Boy เอาไว้เล่นเกม จี บี เอ บน Android นะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้โหลดด้านล่างแล้วนะครับ ก็กดเข้ามาตามลิงก์ได้เลยครับ พอกดเข้ามาตามลิงก์มันก็จะเป็นหน้าอย่างเงี้ยครับ หน้าแรก ก็ให้เลื่อนลงไปข้างล่างครับ นะครับ เลื่อนลงไปข้างล่าง แล้วมันจะมีคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ก็ให้กดคำว่าดาวน์โหลด พอกดเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นเป็นหน้าอย่างนี้นะครับ เนี่ยหน้าอย่างเงี้ย ก็ให้เราใส่เลขนะครับ ไอช่องตรงเนี้ยครับ แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ใส่ไป อ่ะผมใส่เสร็จแล้วครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ พอใส่เสร็จแล้วก็ให้กดคำว่า start download พอกดตรงนี้เสร็จแล้วก็มันจะเริ่มดาวน์โหลดครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จแล้วครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับไอช่องตรงเนี้ยครับ แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ใส่ไป อ่ะผมใส่เสร็จแล้วครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ พอใส่เสร็จแล้วก็ให้กดคำว่า start download พอกดเข้ามาตามลิงก์มันก็จะเป็นหน้าอย่างเงี้ยครับ หน้าแรก ก็ให้เลื่อนลงไปข้างล่างครับ นะครับ เลื่อนลงไปข้างล่าง แล้วมันจะมีคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ก็ให้กดคำว่าดาวน์นี้เป็นคลิปสอนโหลด My Boy เอาไว้เล่นเกม จี บี เอ บน Android นะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้โหลดด้านล่างแล้วนะครับ ก็กดเข้ามาตามลิงก์ได้เลยครับ โหลด พอกดเสร็จแล้ว มันก็จะขึ้นเป็นหน้าอย่างนี้นะครับ เนี่ยหน้าอย่างเงี้ย ก็ให้เราใส่เลขนะครับ
We are the farmers.
ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เออคลิปนี้